ครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เราก็ดูไข่ไปแล้วเนาะ ดู ไข่ไปนะครับ คราวนี้ก็มาดู เหตุผลที่ว่าใส่ตัวผู้เยอะกว่าตัวเมียนะครับผม เหตุผลนี้ ก็คืออย่างอย่างแรกก็คือ ถ้าอุณหภูมิไม่เหมาะสมตัวผู้จะไม่จับตัวเมียนะครับ ก็ทำให้เราฟาวไว้แล้วหนึ่งคู่เนาะ แต่ถ้าถ้าถ้าฟาวหลายคู่มันก็จะลดปริมาณลงนะครับ คราวนี้เราก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผม คือตัวผู้เกาะกันนะครับผม ตัวผู้เกาะกันปุ๊บคราวนี้เขาจะไม่จับตัวเมียนะครับ เนี่ยครับตรงเนี้ย นะครับลองซูมให้ดูปึ๊บนะครับ นี่คือตัวผู้ครับผมทั้งคู่นะครับ คือเขาเกาะกันแล้วเรา ระหว่างที่เขา ทำการผสมพันธุ์อย่างเงี้ย เราก็จะเข้ามาวุ่นวายกับเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวเมีย หรือคู่อื่นเขาก็จะออกไข่ แต่ถ้าเราวุ่นวายปุ๊บเนี่ยเขาจะสลัดนะครับ เขาจะไม่ค่อยจับกัน นะครับ ก็คือเราต้องปล่อยเลยตามเลย นะครับ ก็คือต้องแก้ด้วยการเอาตัวผู้มากกว่าตัวเมีย นะครับ ผมก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวผู้มากกว่าตัวเมียนะครับ ก็พอได้ไข่อยู่นะครับ วิธีวิธีนี้คือไม่ต้องทำ ฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบเลยนะครับผม